คำว่าน่ารักกับคำว่าถูกต้องสำหรับ breeder มืออาชีพแล้ว มันคือคนละเรื่องกันเลยครับ และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดมากที่สุดเวลาเลือกซื้อสุนัข สิ่งที่คุณเห็นผมทำอยู่ในวิดีโอที่ต้องวิ่งเหยาะๆแล้วหยุดกระทันหัน เพื่อจับสุนัขยืนนิ่งๆ จัดระเบียบขาหน้าและขาหลัง สิ่งนี้ในวงการเราเรียกว่าการฝึก Stack ครับ ในสายตาคนทั่วไปอาจดูเหมือนการเล่นสนุกสนุก แต่ในความเป็นจริง ท่านี้คือเครื่องจับเท็จทางกายวิภาคที่แม่นยำที่สุด ทำไมผมถึงเรียกว่าเครื่องจับเท็จ เพราะสุนัขที่มีข้อบกพร่องทางสรีระ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหลังที่แอ่น กระดูกที่ไม่สมดุล หรือมุมขาที่ผิดเพี้ยน เขาจะไม่มีวันยืนท่านี้ได้สวยงามและมั่นคงเลยครับ ท่า Stack จะฟ้องจุดด้อยทุกอย่างออกมาจนหมด ในทางกลับกัน สุนัขที่โครงสร้างถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ หรือที่เราเรียกว่าของจริงนั้น แค่ยืนเฉยๆ โดยแทบไม่ต้องจัดท่าทาง เขาก็จะดูสง่างามและทรงพลังโดยธรรมชาติ ความน่ารักของลูกสุนัขนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวครับ แต่โครงสร้างคือสิ่งที่จะอยู่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิต ความแตกต่างระหว่างสุนัขเลี่ยงเล่นทั่วไป กับสุนัขเกรดประกวด อาจดูไม่ต่างกันมากในวัยเด็ก แต่เมื่อโตเต็มวัย สุนัขที่มีโครงสร้างถูกต้อง เวลาเคลื่อนไหวหรือเดินไปไหนมาไหน เขาจะมีความสง่าผ่าเผย ดึงดูดทุกสายตา และนั่นคือความภูมิใจที่คุณหาซื้อไม่ได้จากสุนัขทั่วไป ดังนั้นการเลือกสุนัขสักตัว อย่าตัดสินเพียงแค่ความน่ารักที่ฉาบฉวย แต่ให้มองลึกถึงความถูกต้องของโครงสร้าง เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะได้ครอบครองอเมริกันอาคิตะที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ
An American Akita that is truly perfect.